สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตร2ตัวบนตรงนะครับเข้ามา5งวดติด แต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้ หลัก10ก็จะมีแค่2ตัวหลักหน่วยก็จะมีแค่2ตัวนะครับจับคู่กันแล้วก็จะได้4คู่ชุด เข้ามา5งวดนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือถ้าจะนำไปใช้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรามาดูสูตร2ตัวบนตรงนะครับสูตรนี้ เป็นอีกหนึ่ง ชุดนะครับที่น่าสนใจ เอามาฝากกันให้พิจารณานะครับเผื่อตรงใจท่านใด เรามาดูหลัก10ก่อนนะครับเส้นสีแดงนะครับหลัก10ตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับแล้วก็ หลัก10หลักหน่วยล่าง แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ งวดแรกนะครับ3บวก1เป็น4 4บวก5เป็น9 9มาบวก8เป็น17นะครับได้เลข7แล้วก็เพิ่มไป3แต้มนะครับสูตรนี้7หรือว่าบวก3คงที่นะครับ3บวก7ก็เป็น10ได้เลข0นะครับ สูตรที่2นะครับ หลักหน่วย ใช้หลัก10บนนะครับมาบวกหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2และก็หลักหน่วยของเลขท้าย ครั้งที่1นะครับ9นะครับหลัก10บน9บวก7เป็น16 16บวก8เป็น24นะครับได้เลข4ได้เลข4แล้วก็บวก3หรือว่าเพิ่มไป3แต้มเหมือนกันนะครับ ก็จะได้4กับ7ถ้าจับคู่กันก็จะได้74 77นะครับแล้วก็04 07นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมา1กุมภาพันธ์ออก912307นะครับ หลัก10ตัวที่มาคือ เลข0หลักหน่วยคือเลข7นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 หลัก 10นะครับใช้หลักแสนนะครับหลักแสนคือเลข9นะครับมาบวก2ตัวล่าง9บวก9เป็น18 18บวก7เป็น25 25บวก2เป็น27นะครับได้เลข7เพิ่ม3แต้มนะครับ ได้เลข0 7เพิ่ม3เป็น10นะครับได้เลข0หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยใช้หลัก10บนหลัก10บนคือเลข0นะครับ0มาบวก8 8มาบวก2เป็น10นะครับ ได้เลข0เหมือนกัน0เพิ่ม3นะครับได้เลข3หลัก10ได้7กับ0หลักหน่วยได้0กับ3นะครับจับคู่กันก็จะได้70 73 00 03นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับออก424 603หลัก10คือเลข0หลักหน่วยคือเลข3นะครับ งวดต่อมานะครับหลักแสนคือเลข4นะครับ4มาบวก3เป็น7 7บวก9เป็น16 16บวก7เป็น23นะครับได้เลข3เพิ่ม3แต้มนะครับได้เลข6สูตรหลักหน่วยนะครับใช้หลัก10บนหลัก10บนคือเลข0 0มาบวก8 8บวก7เป็น15นะครับได้เลข5 5เพิ่ม3นะครับ เป็น8ได้เลข8ได้5กับ8นะครับหลักหน่วยจับคู่ชุดก็จะได้35แล้วก็38นะครับแล้วก็65 68เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ1มีนาคมนะครับออก8 3 5 5 3 8 2ตัวล่างออก73หลัก10บนนะครับหลัก10บน คือเลข3หลักหน่วย คือเลข8งวดต่อมานะครับ หลักแสนนะครับคือเลข8 8บวก7เป็น15 15บวก3เป็น18 18บวก1เป็น19นะครับได้เลข9 9เพิ่ม3เป็น12นะครับได้เลข2หลักหน่วยนะครับหลัก10บนคือเลข3 3บวก8เป็น11 11บวก1เป็น12 12เพิ่ม3เป็น15นะครับ ได้เลข5ได้2กับ5นะครับหลักหน่วยจับคู่กันก็จะได้92แล้วก็95 22นะครับแล้วก็25 4คู่ชุด เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ16 มีนาคมนะครับออก 890422 หลัก 10 ตัวที่มานะครับคือเลข 2 หลักหน่วยก็เลข 2 เรามาดูต่อนะครับงวดต่อมา หลัก 10 ใช้หลักแสนนะครับรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 หลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่ 1 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 9 เป็น 18 18 บวก 6 เป็น 24 นะครับได้เลข 4 4 เพิ่ม 3 แต้มก็จะเป็น 7 สูตรหลักหน่วยนะครับใช้หลัก 10 บนหลัก 10 บนคือเลข 2 นะครับ 2 มาบวก 2 เป็น 4 4 บวก 6 เป็น 10 นะครับได้เลข 0 เพิ่ม 3 แต้มนะครับได้เลข 3 ได้ 0 กับ 3 หลัก 10 ได้ 4 กับ 7 นะครับถ้าจับคู่กันก็จะได้ 4 คู่ชุดก็จะมี 40 นะครับแล้วก็ 43 แล้วก็ 70 แล้วก็ 73 นะครับ 4 คู่ชุด ผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา 472 270 นะครับ หลัก 10 คือเลข 7 หลักหน่วยคือเลข 0 ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับคำนวณจาก 1 เมษายนเพื่อจะหาผลของวันที่ 16 เมษายนนะครับ หลัก 10 เส้นสีแดงนะครับใช้หลักแสนรางวัลที่ 1 บวก 2 ตัวล่างบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ 1 4 บวก 0 บวก 5 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 นะครับได้เลข 2 ได้เลข 2 เพิ่ม 3 แต้มนะครับก็จะเป็น 5 ได้ 2 กับ 5 นะครับที่หลัก 10 หลักหน่วย ใช้หลัก 10 บนนะครับบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่ 2 แล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ 1 7 บวก 3 เป็น 10 10 บวก 3 เป็น 13 นะครับได้เลข 3 เพิ่ม 3 แต้ม ได้เลข 6 ได้ 3 กับ 6 นะครับหลักหน่วยนะครับหลัก 10 ได้ 2 กับ 5 หลักหน่วยได้ 3 กับ 6 ถ้าเรามาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้ 4 คู่ชุด ก็จะมี 2 3 นะครับ แล้วก็ 2 6 5 3 แล้วก็ 5 6 จะมีคู่ไหนมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลอง พิจารณาดูนะครับ16 เมษายน 64 นะครับ เรามารอลุ้นนะครับว่า จะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้2ตัวบนตรงนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามา5งวดนะครับ1 2 3 4 5งวดนี้งวดที่6นะครับที่เราจะมารอลุ้นกัน ว่า จะเดินต่อหรือไม่นะครับมีคู่ไหนถูกใจตรงใจ จะนำไปใช้ก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจพิจารณาของแต่ละท่านนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร แล้วก็คิดหาวิธีนะครับเอามาฝากกันเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกัน ช่วงนี้หลายท่านก็อาจจะเดินทางนะครับไปต่างจังหวัด ก็ระมัดระวังขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ไปไหนมาไหนก็ อาจจะกังวลนะครับไม่ค่อยสบายใจเพราะว่า โควิดก็กลับมาระบาดอีกระลอกนะครับ ยิ่งว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่เข้ามาอีกก็ยิ่ง ต้องระมัดระวังนะครับใส่แมสนะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็โชคดีนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในชุดสรุปนะครับต่อไปขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ